สวัสดีค่ะ ดร.ม้อยนะคะ วันนี้มามอบเขาเรียกว่าเทคนิคหรือ 2P นะคะเขาชอบสู้ 7P กันของคุณฟิลิปคอตเลอร์นะคะ วันนี้เป็น 2P Special นะคะสำหรับการสร้างการตลาดที่ยั่งยืนหรือการตลาดยุคใหม่นะคะ อยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะ การตลาดภายในสู่ภายนอกด้วยจิตชาญฉลาด มันคือ P อะไรคะ เพราะปกติถ้าเป็น 7P ของคุณคอสเลอร์เราก็รู้จักกันอยู่แล้วว่ามีอะไรบ้างนะคะ แต่ตอนนี้เรามีดูมาหากันว่า 2P หนังสือเล่มนี้นะคะ พิเศษเล่มนี้เลยนะคะ ว่ามันมีอะไรที่แตกต่างนะคะ P แรกที่เราจะพากันจริงๆมันมีอยู่ 5P เป็น P พิเศษนะคะ ที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะ และมีคำนิยามของ รองศาสตราจารย์ดร.อุทัยเขียนไว้ด้วยนะคะ ดุลยเสมนะคะ อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยศิลปากร ท่านมาสรุปลงให้ว่าเป็นมี 5P สำคัญนะคะ P1 ที่เขียนไว้ P1 คืออะไร P1 ก็คือ P ของคำว่า peace คือสันติสุขร่มเย็น การตลาดหรือการ ยุคใหม่ การค้ายุคใหม่ สิ่งที่ต้องการคือการสร้าง ความสันติสุขในหัวใจของลูกค้า ถ้าเอาเฉพาะกลุ่มเล็กๆก่อนนะคะ ไม่เอาอันใหญ่นะคะ ของทั่วโลกทุกประเทศ ความสุขร่มเย็นในหัวใจลูกค้าคืออะไร ความสุขร่มเย็นในหัวใจลูกค้าก็คือการที่ลูกค้ารู้สึกว่ารับสินค้าไปแล้วสบายใจ รับสินค้าไปแล้วรู้สึกว่าปลอดภัย ชัวร์ไว้ใจได้ว่าสินค้าที่ซื้อมาไม่มั่ว ไม่มีการซ่อนเร้นในเรื่องคุณภาพ หรือไม่มีการเรียกว่าสลับเปลี่ยนที่ทำให้ ได้สิ่งของที่ไม่ตรงตามประสงค์ นะคะ หรือได้ของที่มีคุณภาพแน่นอนตามที่ประกาศไว้หรือเขียนไว้ดีกว่านะคะ นี่คือสิ่งที่คำว่าเกิดความสันติสุขในหัวใจของผู้ซื้อนะคะ เมื่อตรงนี้เกิดขึ้น รับรองนะคะ ลูกค้าเขามีความจงรักภักดี เขาจะซื้อแต่สินค้าคุณแล้วมีการบอกต่อเป็น2เท่าซึ่งเร็ว ซึ่งเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า ยั่งยืนมากแล้วดีมากๆ ถ้าเป็นการบอกต่อเพราะมันการันตีด้วยคนกับคนนะคะ นี่คือสิ่งที่เป็นการตลาดนะคะ เขาเรียกเป็นฉบับพิเศษที่เป็นสำหรับตัวสินค้าหรือเป็นรูปธรรม แต่ในมุมมองของดิฉันหนังสือเองหรือที่ดิฉันมุ่งหมายที่อยากจะให้ทุกท่าน เข้าไปเกิดขึ้นเป็นนามธรรม ซึ่งตรงนี้สำคัญมาก เพราะนามธรรมตรงนี้ก็คือคำว่าสันติสุขในหัวใจคุณต่างหาก สันติสุขในหัวใจของคุณตรงนี้นะคะ มันทำให้คุณร่มเย็นและมีจิตมีความสงบสว่างและสบายใจ นี่คือการ ปลูกหรือการบ่มเพาะต้นไม้แห่งความงอกงามในหัวใจคุณ เพื่อจะเกิดสันติภาพเป็นสุขจริงๆอยู่ในหัวใจแล้วมันยั่งยืน ไม่ใช่เฉพาะแค่ตอนนี้แค่ภพชาตินี้ แต่มันสามารถต่อยั่งยืนจนถึงภพชาติหน้าได้ นี่คือสิ่งที่ อยากจะเชิญชวนว่าลองฝึกฝนหรือลองเดินทางเข้ามาภายใน เข้ามาฝึกดูฟังเสียงหัวใจของคุณว่าเสียงหัวใจคุณบอกว่าอะไร กลับมาบ้านกายนะคะ ถ้ากลับมาบ้านกายจะเป็นหนังสือเล่มนี้นะคะ พาใจกลับบ้าน หนังสือเล่มหนึ่งนะคะพาใจกลับบ้านกายของเราก็คืออันนี้นะคะอันนี้ค่ะ พุทธจิตวิทยาประยุกต์กับคนยุค New Normal คือการพาบ้านใจกายกลับบ้านอันนี้ค่ะจะทำให้คุณเกิดความร่มเย็นจริงๆเพราะคุณกลับมาบ้านใน safe zone ของคุณมาจัดการมานู่นมานี่มาเสริมเพิ่มเติมบางอย่างซึ่งถ้าเพิ่มเติมบางอย่างก็จะกลายเป็น 11 เคล็ดลับทะยานสู่ความมั่งคั่งในยุค New Normal ซึ่งจะมีทักษะมากมายนะคะเล่มนี้นะคะจะเป็นเล่มนี้ นะคะซึ่งให้คุณเข้าไปหาทักษะการที่คุณมีทักษะอย่างนี้มันจะทำให้เกิดคุณมีความมั่นใจเมื่อคุณมีความมั่นใจในการที่คุณจะทำเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าที่เป็นรูปธรรมหรือเป็นนามธรรมที่เป็นหัวใจคุณหรือเป็นผลิตภัณฑ์ก็ตามมันจะทำให้คุณมีความมั่นใจและมีความสุขสงบร่มเย็นในใจนี่คือคำว่า peace ในคำว่า 1P ในทับ5ของดิฉันในเรื่องของการตลาดยุคใหม่หรือการตลาดภายในสู่ภายนอกด้วยจิตชาญฉลาดนะคะเป็นวิธีการสร้างแบบนี้ค่ะที่ให้คุณเกิด ความเขาเรียกว่า ความร่มเย็นหรือความสบายใจนะคะนี่ในลักษณะของการที่คุณพาใจกลับบ้านเบื้องต้นและถ้าคุณพาใจกลับบ้านเรื่อยๆจนคุณค้นพบหรือเดินทางเข้าไปภายในเจอตัวตนของคุณอันนี้ค่ะจะยั่งยืนเพราะมันจะถูกจดบันทึกอยู่ในจิตกับเจตสิกทำให้คุณสามารถ ลิขิตหรือเขียนตรงนี้ไว้ในหัวใจคุณแล้วเมื่อคุณ ไปเกิดภพชาติใหม่มันยังนำพาติดตัวคุณไปได้อีกนะคะนี่คือคำว่า P ของ Peace แล้วเมื่อคุณค้นพบตรงนี้จริงๆค้นพบหัวใจคุณหัวใจคุณร่มเย็นแม้ว่าข้างนอกจะมีการวิ่งเปลี่ยนยังไงแต่หัวใจคุณก็ยังคงร่มเย็นอยู่นี่เขาเรียกว่า peace ความสันติสุขอยู่ภายในหัวใจซึ่งภายในหัวใจของคุณก็คือลูกค้าที่คุณต้องหมั่นดูแลเช่นเดียวกันนะคะนี่คือตัว P ตัวหนึ่งคำว่า peace นะคะแล้ว P ตัวที่สองคืออะไร P ตัวที่สอง คือ เขาเรียกว่าการ เป็นผู้รู้จริงนะคะนี่คือสำคัญนะคะการเป็นผู้รู้จริงหรือคำว่าบัณฑิตนะคะคำว่าบัณฑิตคือรู้แท้รู้จริงรู้ชัดในของสิ่งที่เป็นสินค้าของคุณยกตัวอย่างก่อนถ้าเป็นรูปธรรมนะคะจะทำวันนี้จะพูดทั้งรูปธรรมและนามธรรมให้ฟังถ้าเป็นรูปธรรมก็คือสิ่งที่เป็นสินค้าเป็น product เป็นอะไรก็ตามที่คุณใช้อยู่ให้คุณเป็นคนรู้จริงสามารถตอบได้จริงแล้วก็เข้าใจสิ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์ของคุณจริงๆเพราะถ้าคุณเข้าใจจริงสิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่ว่าลูกค้าจะถามอะไรคุณสามารถตอบได้ทุกจุดเพราะคุณทำมากับมือของคุณนี่คือสิ่งที่คำว่ารู้จริงนะคะและถ้าเป็นนามธรรมเราซึ่งดิฉันอยากจะเน้นหรือย้ำในเรื่องของนามธรรมนะคะเพราะนามธรรมเป็นตัวที่เขาเรียกว่าติดกับตัวคุณมากๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณสามารถ ก้าวข้ามหรือปูพื้นที่ของการตลาดสำหรับ การเป็นอริยทรัพย์ได้อย่างดีมากๆนะคะ ข้อนี้ การที่ให้คุณเป็นผู้รู้แจ้งรู้จริงในตัวคุณก็คือการที่คุณกลับ เข้ามาเดินทางภายในของคุณมาเจาะมาฟังเสียงมาสัมผัสหรือมาเรียนรู้หรือมาตระหนักรู้ในบางอย่างในตัวคุณนะคะซึ่งคำว่าตระหนักรู้ดิฉันก็จะมีเขียนในเล่มนี้เช่นเดียวกันนะคะ ให้ตระหนักรู้ในตัวคุณว่าคุณเป็นคนอย่างไรเพราะว่าถ้าคุณตระหนักรู้คือการที่คุณเป็นผู้รู้จริงในตัวเองนะคะไม่อะไรรู้ไหมคะไม่ฟังเสียงข้างนอกเพราะเสียงข้างนอกบางเสียงเป็นเสียงแห่งมายาเป็นเสียงแห่งของความตั้งใจดีบ้างไม่ตั้งใจดีบ้างหรืออะไรก็ไม่แน่ใจมันจะทำให้หัวใจของคุณแกว่ง ไปแกว่งไปแกว่งมาเกิดความไม่มั่นใจพอเกิดความไม่มั่นใจอะไรเกิดขึ้น สิ่งที่จะไปเป้าข้างหน้าสิ่งที่จะเป็นคำว่า peace ในข้อแรกหายไปจากเสียงภายนอก ดังนั้นถ้าคุณต้องการที่จะเป็น ได้ P คำว่า P ที่5นี้ P รู้จริงเนี่ยให้คุณศึกษาลงลึกในสิ่งที่คุณถนัดหรือสิ่งที่เป็นสินค้าคุณหรือถ้าไม่ได้เป็นสินค้าเป็นหัวใจของคุณกลับเข้ามาฟังเสียงหัวใจนะคะกลับเข้ามาฟังเรียนรู้ภายในของคุณนะคะซึ่งจะอยู่ในคอร์สคุณฟังคนถ้าสนใจก็ไปลงเรียนได้ในคอร์สนั้นก็จะทำให้คุณฟังเสียงหัวใจคุณได้ถ้าไม่ได้ฟังมาฟังคลิปต่างๆจะทำให้คุณเดินทางเข้ามาฟังเสียงหัวใจคุณได้เมื่อคุณเข้าใจแล้วรับรู้ว่าเสียงภายในของคุณคืออะไรความต้องการจริงๆคืออะไรให้คุณเดินตามสิ่งนั้นเพราะเมื่อคุณเดินตามสิ่งนั้นคุณจะเป็นผู้รู้จริงเพราะคุณรู้แล้วว่าสิ่งที่คุณกำลังทำหรือสิ่งที่ข้างในคุณเรียกร้องมันคืออะไรเมื่อคุณรู้ปุ๊บคุณสามารถไปหากระบวนการไปหาวิธีการไปหาอะไรต่างๆได้ จากองค์ความรู้ที่มีอยู่มากมายในตัวคุณนะคะดิฉันมั่นใจว่าทุกคนมีองค์ความรู้มากมายที่สามารถเอาไปใช้ดังนั้นตอนนี้นะคะเหลือแค่ว่าคุณเข้าไปค้นให้เจอแล้วหยิบจับเข้ามาถ้ามันเก่ามากตบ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 ปัดฝุ่นให้มันดีแล้วมันเว้งเช้งวับนะคะสามารถใช้งานได้และเอาไปใช้งานค่ะแล้วก็ทำผ่านในบริบทของความสุขสงบในหัวใจคุณเพราะถ้าคุณทำอย่างนี้คลื่นในสมองคุณจะกลายเป็นคลื่นแอลฟาแทนที่จะเป็น คลื่นแห่งความยุ่งเหยิงนะคะก็จะเป็นคลื่นตัวแอลฟาที่มันมีความสบายและมีความร่มเย็นในใจนะคะ ดีกว่าเป็นคลื่นที่เกิดความ ลังเลสงสัยหรือความเครียดหรือความอะไรเพราะถ้าเกิดขึ้นอย่างนั้นปุ๊บมันจะทำให้สุขภาพร่างกายคุณจะเสียไปทางอ้อมแล้วที่สำคัญคุณจะไม่อยากทำเพราะคุณรู้สึกว่ามันกระหืดกระหอบหรือมันรู้สึกเหนื่อยรู้สึกกระวนกระวายนะคะดังนั้นให้กลับเข้ามาตรงนี้คุณจะสามารถได้ทั้งข้อที่1คือการปรับ ตัวคลื่นหรือตัวอะไรของคุณ ให้ มันอยู่ตรงกับเขาเรียกว่า ความสงบในหัวใจคุณเพราะถ้าคุณมีคนเข้าใจคุณหาเจอความสุขในหัวใจคุณกลับมาขึ้นคุณลดต่ำลงทำให้คุณมีโฟกัสมากขึ้นสามารถเรียนรู้ได้มากขึ้นแล้วถ้าลงไประดับต่ำๆข้างล่างๆนะคะคุณอาจจะพบ การปิ๊งแวบนะคะซึ่งดิฉันจะเขียนไว้อย่างเยอะมากในหนังสือเล่มที่3นะคะมีชีวิตอย่างใจไม่ต้องไปรำคาญนะคะจะมีเรื่องของคลื่นต่างๆหลายคลื่นที่เขาเรียกว่าอธิบายว่าคลื่นแต่ละคลื่นคือสมาธิอะไรนะคะดิฉันจะเปิดได้ดูนะคะจะเป็นคลื่นอย่างนี้ นะคะจะมีคลื่นต่างๆตรงนี้นะคะจะมีการเขียนคลื่นให้ต่างๆว่านี่นะคลื่นมีคลื่นเดลต้ามีคลื่นเบต้าคลื่นแอลฟาแล้วก็คลื่นของเทต้าและคลื่นเดลต้านะคะดังนั้นการค่อยๆปรับให้หัวใจคุณร่มเย็นจะเป็นการจูนหรือการนำพาคลื่นสมองคุณให้กลับมาที่แอลฟาเป็นคลื่นแห่งความเขาเรียกว่า ร่มเย็นแล้วก็คลื่นแห่งการพักผ่อนแล้วเป็นช่วงการเริ่มต้นทำสมาธิจะมีความนิ่งและโฟกัสสูงและนั่นสิค่ะผลงานนวัตกรรมจะมานะคะนั่นหมายความว่าถ้าคุณฝึกเรื่อยคุณเข้าสู่ลึกขึ้นได้คุณอาจจะเกิด wisdom หรือบางอย่างเกิดขึ้นหรือถ้าภาษาโค้ชจะบอกว่าเกิด aha moment ได้นะคะวันนี้ก็ฝาก2 PDD นะคะสำหรับการตลาดยุคใหม่กับดิฉันดร.ม้อยนะคะพบกับคลิปมากมายหรือองค์ความรู้มากมายนะคะในเพจใน Facebook และใน TikTok ทุกวันนะคะสวัสดีค่ะ